คิดว่าจะไม่แถลงหรือแถลงดีเนาะแต่เอาแล้วกันผมว่าประเด็นคือถ้าเกิดเรามีเรื่องอะไรก็พูดให้ชัดเจนไปเลยนะก็เห็นมีข่าวอยู่ใน สื่อ พูดประเด็นว่ามี การเรียกผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตมาเพื่อเลือกตำแหน่งอะไรในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีที่ปรึกษาผู้ว่าประพฤติตนไม่เหมาะอะไรเงี้ย ก็ต้องกราบเรียนนะไม่มีมูลความจริงนะก็ต้องขอบคุณที่ทางสื่อช่วยกรุณาเตือนให้นะแต่เราก็ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ไปสอบถามแล้วก็ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีประเด็นไหนที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะก็ต้องเรียนก่อนเลยว่าเข้าใจว่าเขามีการเอ่ยชื่อถึงคนชื่อปอปาที่บอกว่าเป็นอะไรนะคือจริงแล้วถ้าเกิดดูคนที่ช่วยงานเราปอปาก็มีอยู่คนเดียวนะชื่อท่านปรุษอรทัศน์มานัสนะท่านก็เป็นข้าราชการเกษียณไม่ใช่เลยเป็นคนที่อยู่กทมมานานนะท่านก็เป็นเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการเขตสะพานสูงผู้ว่าการเขตหนองจอกแล้วก็เกษียณที่ผู้ว่าการเขตวังทองหลางท่านก็เป็นคนที่ผมว่าเข้าใจระบบงานดีพอเกษียณแล้วผมว่าท่านก็อยากจะเห็นกทม ทำงานก็มาช่วยให้ดูกิจการต่างๆไม่ได้มีเงินเดือนอะไรเลยท่านก็มีเงินบำนาญอยู่แล้วนะท่านก็ช่วยมาตลอดแล้วเราก็ได้สอบถามก็ท่านก็มีปัญหาอะไรมันก็เอาให้ชัดแหละผมว่าถ้าเกิดพูดเราก็พูดตรงๆว่ามีเรามีคนมาช่วยนะถามว่ามีการเรียกว่าไม่มียืนยันนะผมยืนยันว่าการเรียกตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราไม่มีการไปเรียกเก็บเรียกส่วยอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าทำไม เราต้องการคนดีมาทำงานถ้าเราคนทุจริตมาเป็นทีมงานเราสุดท้ายเราอะแย่เองนะเพราะเราไม่มีทางที่จะเอาคนที่เราคิดว่าไม่ไว้ใจหรือว่าไม่เก่งงานมาเพราะจะไปเรียกผลประโยชน์อะไรไม่เคยมีอยู่ในทีมความคิดของทีมนี้แล้วถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรก็ต้องเรียนว่า ผู้อำนวยการเขตคือหัวใจสำคัญของการบริหารเขตเรามีผู้อำนวยการเขตในห้าสิบคนผู้อำนวยการเขตแต่งตั้งมาจากไหนก็แต่งตั้งมาจากผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหรืออาจจะมาจากหน่วยงานอื่นที่ยกย้ายเข้ามา นี่ปัญหาคือว่าผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางทีเนี่ยมีข้อมูลอาจจะรู้บางด้านเช่นอาจจะรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมรู้เรื่อง สาธารณสุขแต่ว่าอาจจะไม่รู้เรื่องทุกด้านไง เสร็จแล้วเขามีการอบรม ระดับผู้บริหารอยู่สามรูปแบบแต่ก่อนนะก็จะมีอบรมนักบริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงนะโดยสถาบันพัฒนาแต่ต่อมาเรามีการอบรมผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพิเศษขึ้นมาเป็นหลักสูตรเร่งรัดซึ่งเป็นหลักสูตรทุกคนอบรมหมดนะครับไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเป็นหลักสูตรสามวันสองคืนเองก็ไปเปิดเองที่สถาบันข้าราชการที่หนองจอกเพราะเราอยากให้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งทั้งหมดทุกเขตมาร่วมกันแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลมีเทคโนโลยีใหม่มีนโยบายอะไรก็ให้มาอบรมร่วมกันที่หนองจอกเราก็ไปเปิดเมื่อสักสามสองเดือนที่แล้วงั้นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียนด้วยกันแล้วก็เป็นกลุ่มที่แบบผูกพันกันมีไลน์กลุ่มกันนะท่านอันเตยก็อยู่ใน กลุ่มนั้นด้วย นี่มันก็จะนโยบายเราอ่ะก็คือ lifelong learning หมายว่า เทคโนโลยีมันเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนใช่ไหมมัน ไอ้ผู้ช่วยผู้เขตในกลุ่มไลน์เขาก็นัดกันมาอบรมกันเพิ่มเติมว่าเอออยากจะมีความรู้อะไรเพิ่มเติมเขาก็มีการนัดมาเจอกันอบรมเพิ่มเติมมันเหตุที่เกิดก็คือว่าวันที่สามอาทิตย์ที่สามกันยาเนี่ยผู้ช่วยหมอเขตที่อบรมมาแล้วก็นัดมากันฟังเพื่อคำบรรยายเรื่องพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปีสองห้า สองสอง จากอดีตผอ.เขตทุ่งครุคุณธนาชิตชูติการเป็นอาจารย์ผู้บรรยายนะมาบรรยายที่เขตวังทองหลางว่ามันมีพื้นที่กว้างขวางนะก็ตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามโดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเข้าอบรมมาสี่สิบคนนะจากที่ลงทะเบียนเจ็ดสิบคนไม่ได้มีการตั้งงบประมาณอะไรแล้วก็ชัดเจนโปร่งใสเพราะว่าเรียกกันในรายกลุ่มเนี่ยก็ชัดเจนเนี่ยเขาบอกเนี่ยมีอบรมความรู้เพิ่มเติมนะ วันแต่ตอนแรกเนี่ยก็วันหนึ่งแล้วเลื่อนมาเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ว่างกันหรือนะครับสไลด์ต่อไปเนี่ยก็มีใครลงชื่อไหมสมัครใจเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมเป็น lifelong learning ไงนะแล้วก็เป็นนอกเวลาราชการก็เพราะว่าไม่ได้ใช้งบอะไรเนี่ยคนลงไม่ได้บังคับใครมาถูกไหม ต่อเลยครับ นะแล้วก็เนี่ยวังทองหลางเรื่องประชุมวันที่สามเขตก็มีอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่มก็ลงขันกันเขาว่านะเราไม่ได้เป็นคนจัดถูกป่ะแล้วก็โปร่งใสก็อยู่ในทุกคนเห็นนะถูกไหมอ่ะต่อแล้วแล้วก็มีมีวิดีโอมีเอามีเอกสารคู่มือนะเนี่ยมีเอกสารประกอบการบรรยายเลย เรื่องการชี้แนวเขตที่ดิน และการดูแลที่สาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นเรื่องยากเนาะผู้ช่วยผู้ว่าการเขตที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยบางทีไม่มีข้อมูลนั้นเอาผอเขตที่มีประสบการณ์มานั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะขอบคุณเขาด้วยนะ ที่เขายอมสละเวลาวันอาทิตย์มาเรียนรู้เพิ่มเติมแก่เรื่องพวกนี้นะเนี่ยแล้วก็มีเอกสารอยากดูเดี๋ยวผมให้ได้เลยนะแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้เนี่ยนะ นะมีการอบรมท่านผอ.ก็สละเวลาวันอาทิตย์มา
นะ นะ เมื่อเขาร้องตรงนี้ ถ้าเงินอายุความภาระดำรงโดยอายุความสิบปีขึ้นไปเขาได้สิทธิ์แล้วกฎหมายให้แล้วนะครับตรงนี้
นะผมว่ามันก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริงอ่ะก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรที่ทุจริตหรือเรียกกับซื้อแต่เป็นการมาหาความรู้เพิ่มเติมมาด้วยความสมัครใจไม่ได้ใช้เงินหลวง
สอง วาง เรื่องคดีนี้หาไม่ได้
เขตมีที่ว่างก็เพราะเขาประสานมานั่นเองผมว่านี่ก็คือต้องชี้แจงนะว่าก็ขอความกรุณาว่าเอาข้อมูลที่เท็จจริงที่ถูกต้องด้วยอย่าเอา
ผู้ว่าได้นำเรียนนะก็คือเป็นการนัดหารือเป็น เค เอ็ม เป็น Knowledge Management ของผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตด้วยกันนะก็คือ นัดสถานที่ที่เขตวังทองหลางแล้วกันมีสถานที่มีห้องประชุม แล้วก็ ท่านอดีตผู้อำนวยการเขตทุ่งครุท่านธนาชิตท่านก็เป็นผู้มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรง แต่ท่านก็ ท่านช่วงเดือนกรกฎาคมท่านไป เป็นวิทยากรให้รอบหนึ่งแล้วแต่ว่า ท่านมีเนื้อหาอีกเยอะมากผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตหลายๆคนอยากให้ท่านได้ถ่ายทอดประสบการณ์ก็เลยนัดหารือเพิ่มเติมที่แรกจะนัดประมาณ ช่วงเดือนสิงหาแต่ว่าห้องประชุมไม่ว่างก็กลายเป็นเลื่อนมาเป็นวันที่สามอาทิตย์ที่สามกันยาที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นที่น่าเสียใจเหมือนกันว่าข่าวที่ออกมาก็ลดทอนบั่นทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน หรือจริงๆท่านธนาชิตเองก็ ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ทางที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของผู้ว่าท่านก็ให้ ความ สำคัญในเรื่องนี้อยากให้ผู้ช่วยทุกคนหรือผู้ที่จะขึ้นผู้อำนวยการเขตเนี่ยได้มีความรู้ความสามารถในประเด็นหลากหลายนะครับก็นำเรียนว่า
ครับ ขอบคุณนะครับก็สรุปว่าแข่งที่ผลแล้วอย่างที่บอกผมไม่มีทางดีกว่าทีมงานที่ไปบริการประชาชนได้ไม่มีเหตุผลเลยที่จะเอาคนที่ ทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรเข้ามาเป็นทีมงานนะใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันเริ่มผิดมันก็ผิดตลอดนะก็ต้องยืนยันนะก็ขอบคุณสำหรับคำท้วงนะแต่จริงแล้วไม่มีนะแล้วก็ถ้าเกิดมีใครไปเรียกเงินเรื่องโยกย้ายไปทำก๊วนทำอะไรไม่มีเพราะว่าเราวัดที่ผลงานนะ มันก็แค่นั้นเองแหละง่ายๆคือทำดูแลประชาชนให้ดีมีความรู้ให้ครบถ้วน แล้วก็จะมีในเนื้อข่าวก็จะมีพูดอีกเรื่องอ่ะจะมีการประมูลเรื่องการเก็บขยะอะไรอย่างนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องการเก็บขยะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มีผลประโยชน์เยอะที่ผ่านมาเนี่ยเราถึงให้ท่านรองจักรพันธ์ที่ท่านเนี่ยดูแลเรื่องนี้ท่านผมว่าท่านเรื่องความโปร่งใสเนี่ยท่านรู้และท่านรู้รู้ละเอียด ให้ท่านดูแลเรื่องการเก็บขยะเลยงั้นยกตัวอย่างง่ายๆเลยถามเรามากล่าวหาว่าเราไม่โปร่งใสเก็บขยะที่ผ่านมามีการประมูลเก็บขยะครั้งหนึ่งนะซึ่งเพิ่งเพิ่งประมูลไปนะก็คือรายละเอียดอยู่นี้ก็คือเป็นการประมูลเก็บขยะนะซึ่งราคากลางแต่เดิมเนี่ยที่ทำมาตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยก็คือประมูลอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบหกบาทต่อตันถูกไหมแล้วก็เปิดประมูลก็ท่านจักรพันธ์เป็นผู้ดูแลเปิดประมูลเจ็ดร้อยสิบหกบาทต่อตันนะ เก็บขนขยะนะ งบประมาณเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ล้านบาทราคากลางคือเจ็ดร้อยสิบหกบาทซึ่งเป็นราคาที่ประมูลกันมาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ปีหกสามก็ใช้ราคาเดิมประมูลปุ๊บคนที่ประมูลเนี่ยเสนอราคามาหกร้อยแปดสิบสามล้านบาทนะก็คือจาก e-auction หกร้อยแปดสิบสามล้าน จากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ยอมเพราะเราคิดว่าน่าจะลดต่อได้ก็ต่อรองอีกสามครั้ง มันจากที่ประมูลมาหกร้อยแปดสิบสามสุดท้ายลดลงไปเหลือตันละหกร้อยบาท นะประหยัดลงไปได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านบาท จากราคาที่ประมูลได้หกร้อยแปดสิบนั้นผมว่าเราเอาจริงเอาจังนะคือเราเราคิดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีความหมายมันจะมากล่าวหาว่ามีเรื่อง ทุจริตมีเรื่องผลประโยชน์ ก็ต้องยืนยันกันด้วยหลักฐานนะว่าเราไม่มีเรื่องนี้ ใช่ไหมถ้าเกิดมีจริงๆเนี่ยไม่ต้องมาต่อรองสามรอบเอาราคาให้ถูกที่สุดเพราะว่าถามว่าเงินที่ประหยัดได้ ไอ้ร้อยกว่าล้านนี่นะก็คือเงินที่จะไปดูแลเด็กนักเรียนไปดูแลผู้สูงอายุไปกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนได้ข่าวข่าวหนึ่งเรื่องการจับกุมเจ้าที่โยธาน่าจะเป็นเขต เขตลาดกระบังที่มีการเรียกเงิน ห้าหมื่น บาทจับแล้วจับจับแล้วนะ
จับแล้วครับ
จับแล้วนะจริงๆแล้วเรารู้เราก็มีความร่วมมือตั้งแต่ที่ที่แล้วนะฮะแต่เผอิญเมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาเลื่อนการ จับกุมมาแล้วก็คอยมอนิเตอร์ตลอดนั้นผมว่าเราเอาจริงเอาจังนะมันเราจะไม่อดทนต่อคนที่ทุจริต ถึงแม้จะเป็นคนของกทมก็ตามนั้นอันนี้คือผมคิดว่าเราอันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการนะเรื่องความโปร่งใสเรื่องไม่มีคอร์รัปชันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้น คือกล่าวหาอะไรได้นะกล่าวหาว่าผมอาจจะทำงานไม่เก่งอะไรผมไม่ว่าหรอกแต่จะมาพูดเรื่องว่าไม่โปร่งใสอย่างเงี้ย รับไม่ได้ เพราะมันอันนี้มันคือจิตวิญญาณเลยว่ามันต้องไปด้วยความโปร่งใสถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ประชาชนเขารับไม่ได้นะครับก็ต้องขออนุญาตอาศัยเวลาอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระนิดนึงนะเพราะว่าเราจะได้ทำให้มันดีขึ้นไง ผมคิดว่าเราก็ต้องยืนมั่นๆอ่ะมันก็พยายามดูให้มันให้มันโปร่งใสแล้วก็ ให้ตอบคำถามได้มันมีคำถามเราก็กล้าขึ้นมายืนตอบถูกไหมเราก็ยืนอธิบายได้ว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าใน
ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจของผู้ช่วยผู้การเขตที่จะหาความรู้เพิ่มนัดหมายกันเอ่อนอกเวลาซึ่งเราเองไม่รู้เรื่องนะผมก็ดูมันถามข้อมูลดูปฏิบัติต่อข้อมูลดูไลน์ที่เขาพูดซึ่งก็มันก็ตรงกับตามที่ที่ได้ข้อมูลมาโอเค
กิจกรรมแบบนี้
มันระยะเวลาแค่ไม่กี่วัน ผู้ช่วยที่อบรมด้วยกันก็อยากจะเรียนรู้มากขึ้นก็ได้คุยทางวิทยากรหรือผู้มีประสบการณ์มาถ่ายทอดก็เคย นัดแนะหารือกันแล้วก็เพิ่งมาจัดในรอบนี้นะครับ
หมายถึงก่อนหน้านี้เคยมีแบบการนัดรวมตัวอะไรประมาณนี้บ้างไหม
ยัง เข้าใจว่าไอ้ผู้อบรมผู้ช่วยเพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหม อ่า
<laughs> ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีการจัดอบรมในครั้งแรกนะครับแต่เข้าใจว่าในกลุ่มอื่นๆกิจกรรมอื่นระดับหัวหน้าฝ่ายที่อื่นๆอาจจะมีกลุ่มไลน์หารือกันเองนะในข้าราชการกทมนะครับ
อธิบาย
แต่เพื่อในในกลุ่มของเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นข่าวได้ยังไง
ครับ
ความร่วมมือระหว่างเครือข่าย แล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าที่ปปป ปปช แล้วก็ปปท แล้วก็กทม ที่มีการประสานงานร่วมกัน แล้วก็มีการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ ก็ยืนยันครับว่าเราเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรารับไม่ได้นะแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณนะครับ